بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงได้โปรดประสบแต่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ในเรื่องของดุนยานะครับ ก็มี เรื่องมากมาย ที่ทำให้เรานั้น ใฝ่ฝันหรือใฝ่หา พยายามค้นคว้าที่จะให้ได้มาสิ่งที่เราต้องการ แต่แล้ว นะครับบางคนไม่มีลิมิตก็ ก็ทำเรื่องของดุนยาจนจนเกินไป ลืมในเรื่องของอาคิเราะห์ แล้วสุดท้ายก็ ไม่มีอะไรหลงเหลือ กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในสุเราะห์อาลอิมรอนว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ซุยนะ ซุยนะลินนาซิฮุบบุชชะฮวาติมินันนิซา วัลบะนีนวัลกอนาตีริลมุกันตะเราะห์ มินัซซะฮะบิวัลฟิดดะฮ์ วัลค็อยลิลมุซาวมะฮ์วัลอันอามวัลฮัรษ ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب ก็มีความว่า ได้ถูก <coughs> ประดับประดาให้กับมนุษย์ก็คือทำให้มนุษย์ได้หลงไหลเคลิบเคลิ้ม มีอะไรบ้าง ก็ได้แก่ฮุบุชชะฮวาตรักในเรื่อง อารมณ์ไฟต่ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิง ชะฮวาตก็คือทุกคนผู้ชายก็ชอบผู้หญิงผู้หญิงก็ชอบผู้ชาย ก็มีชะฮวาตในเรื่องนี้ แล้วก็ เมื่อผู้หญิงผู้ชายแล้วก็มี ทำให้เราชอบอีกก็คือมีลูกหลาน ก็หลงลูกหลงหลาน มีลูกก็รัก มีหลานก็ รักหวงอันนี้เป็นธรรมชาติ ที่ อัลลอฮ์ได้บอกมนุษย์ก็หลง ชะฮวาตที่มาจากนิสา ลูกหลานวันกอนาตีรก็คือ สร้อยพวกทองนะครับเครื่องประดับที่เป็นมาจากทองคำวันฟิดดอหรือมาจากเงิน ก็จะพบว่าราคาทองนะมันจะมีขึ้นมีมีคนสะสม เงินก็เหมือนกันนะแย่ง พยายามที่ให้ได้มา นอกจากเงินทองเราวันค่อยลินมุสาวะมาม้าที่สง่างาม ซึ่งโบราณนี่ก็ใช้ม้า ขี่เป็นยานพาหนะ ปัจจุบันก็อาจจะเป็นเรื่องของรถรา รถหรูนะ ก็อยากจะให้ได้ซึ่งมา เพราะมันเป็นความประดับและความสวยงาม แล้วก็ดู มีสง่าราศีนะ ใครมีรถสวยๆก็ คนก็ชอบมองนะหรือสาวๆนี่ ก็อยากจะได้คนที่มีรถงามๆอ่าก็รู้สึกจะชอบกัน วันอันอามแล้วก็ปศุสัตว์ ก็มี อูฐวัวควายแพะแกะนะครับก็เป็นสิ่งที่หลงไหลนะปัจจุบันก็มีงัว หู ยาวมีแพะสวยงามพันนู่นพันนี่ มีม้าก็เข้าหมดแล้วครับทุกอย่างก็เป็นทำให้มนุษย์ได้หลงไหลและเคลิบเคลิ้ม วันฮัสก็เรื่องของเกษตรไร่นา มีพันธุ์นู้นพันธุ์นี้ นะทำแล้วก็ มันก็ทำให้ อยู่ได้ แล้วก็มีราคา สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเครื่องประดับของมนุษย์นะเป็นความอยากของมนุษย์ ที่มีในดุนยา แต่เราบอกว่า ซาลิกะมะตาอุลฮายาติดดุนยา ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนั้นมันเป็นความสุขชีวิตในดุนยาเพียง ชั่วครู่นะก็คือไม่จีรัง วัลลอฮุอินดะฮูฮุสนุลมะอาบแต่ณที่อัลลอฮ์นั้น มีการกลับที่สวยงาม ที่สวยงามคือกลับไปหาอัลลอฮ์ ด้วยสวรรค์ซึ่ง มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนอยากได้ และก็ ถาวรไม่ไม่หลอกเรานะที่ ประเดี๋ยวประดาคือเราจะอยู่จนไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ด้วยเหตุนี้เราซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ตรัสไว้ในสุเราะห์ ฟาติรบอกว่า ยาอัยยูฮันนาสอินนะวะอดัลลอฮิฮักกอ ผมมนุษย์ทั้งหลาย แน่นอนสัญญาของอัลลอฮ์นั้นเป็นความจริง นี่คือถ้าทำดี ได้สวรรค์ถ้าทำชั่วก็ ลงนรกมันเป็นสัญญาดีและก็สัญญาร้ายเนี่ย เป็นความจริงอย่างแน่นอน ฟะลาตะกุรนนะกุมุลฮายาตุดดุนยาดังนั้น อย่าให้ ชีวิตในดุนยาเนี่ยมาหลอกลวงท่าน ก็ทำอะไรเพื่อดุนยาหมด มันก็หลอกเราเราไม่ทำเพื่ออาคิเราะห์เนี่ย วะลายะกุรนนะกุมบิลลาฮิลกอรูร อย่าอย่าได้ให้ชัยฏอนมาหลอกลวงท่าน ในเรื่องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำคัญผิด ในชีวิตดุนยาชัยฏอนมันก็หลอก ให้เราหลงให้เราเพลิดเพลิน สุดท้าย เราก็สำคัญผิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือโดนชัยฏอนหลอก อีกอายะหนึ่งบอกว่า อะลากุมุตตะกาซุร การแข่งขันให้มั่งมีนั้นทำให้ท่านหลงลืมเพลิดเพลิน ฮัตตาซุรตุมุลมะกอบิรจนกระทั่งท่านได้มาเยี่ยมให้มาเยี่ยมเยียนสุสานก็คือตาย เพลินกับดุนยาจนกระทั่งอ้าวอินนาลิลละห์ ยังไม่มีอะไรเลยนะ กัลลาซอฟะตะละมูน กัลลา ก็เป็นการสั่งยา หยุดนะ ไม่หาไม่ได้ อย่าคิดเช่นนั้นอย่าทำอย่าไปหลงลืมอย่าไปแข่งขันกันมีจนกระทั่ง ถึงวันตายเนี่ยอย่าอย่าทำอย่างนั้น ซอฟะตะละมูนและอีกหน่อยท่านจะได้รู้ รู้อะไรรู้ถึงบท ลงโทษที่คนไปทำอย่างนั้นน่ะ ซุมมะกัลลาซอฟะตะละมูนแน่นอนอีกหน่อย ท่านก็จะได้รู้ รู้อะไรก็รู้ถึงการลงโทษ หรือรู้ถึงความดีที่เราได้เตรียมให้ กัลลาเราตะละมูนะอิลมันยะกีนแน่นอนถ้าหากท่านรู้อย่างแน่นอนแล้ว ท่านก็จะต้องเลิกสะสม อะไรเงินทองของนอกของที่มีอยู่จะต้องเลิกอย่างแน่นอน ถ้าคนรู้จริงๆเนี่ยถึงถึงเวลาหมดอายุไปแล้ว นะครับก็ต้องไม่คิดอย่างนั้น เรายังได้บอกว่าว่ามาฮาซิฮิลฮายาตุดดุนยาอิลลาละฮวุนวะละอิบุน ชีวิตในดุนยาเนี่ย ไม่ใช่อะไร อื่นเลยนอกจากความเพลิดเพลิน ความสนุกสนาน และเป็นเรื่องของการเล่น การเพลิดเพลิน ติดสีตีเป่าพวกบันเทิงเนี่ยเพลินก็ก็อยู่กับพวกนี้วันๆนึงแล้วก็เรื่องเล่น เล่น หลายๆอย่างพนันเล่นกีฬาอะไรก็เป็นพนัน บอลก็เป็นพนันมวยก็มีพนัน เล่นหมด ทุกอย่างนะครับชีวิตดุนยาก็นี่แหละทำให้เราเพลิดเพลินแล้วก็อยู่กับความสนุกสนาน ว่า อินนะอัดดารุลอาคิเราะตุลาฮิยันฮายาวานุเรากานูยะละมูน แน่นอนโลกอาคิเราะห์นั้น คือโลกที่มีชีวิตชีวา โลกที่แท้จริงจะมีความสุขอย่างแท้จริง เรากานูยะละมูนหากพวกเขา รู้ จริงถึง โลกอาคิเราะห์เป็นอย่างไรเขาก็ จะไม่หลงกับดุนยานี้ นี่ก็เป็น อายะห์ กุรอานที่เตือนเราว่าอย่า คิดอย่าไปสำคัญผิดกับดุนยา ดุนยามันก็แค่นี้แหละ มันเล่นสนุกสนาน เดี๋ยวช่วงระยะหนึ่งก็ แก่แล้วก็ตายไป เราเห็นคนบางคนโหตอนช่วงหนุ่มสวยรอ โอ้โหแต่พอไม่กี่ปีก็อ้าว งอมแล้วก็ตายไปทรัพย์สมบัติก็เอาไปไม่ได้ แต่ช่วงอยู่นั่นโอ้โหทุ่มเทจังเลย บางครั้งนะใคร บางครั้งต้องไปฆ่าไปหลอกลวง คนอื่นเขาแต่สุดท้ายก็ตัวเองก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกันทั้งหมดนะครับ นี่ก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ ขอจบไปเพียงข้อนี้ วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์